สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon ครับ ส่งงานครับ เราอยู่กับไอ้มัน Toyota Vigo นะครับ ลูกค้าได้ทำการอัปเกรดนะครับ ลูกแก้วนะครับ ไอ้มัน LED B11 นะครับ พร้อมวงแหวนนะครับ BM Style นะครับ แล้วก็ Daylight นะครับ แล้วก็ Devil Eye นะครับ สีฟ้านะครับสตาร์ทรถหนะครับ พอสตาร์ทรถมานะครับ Daylight ก็จะวิ่งขวาซ้ายขวาก่อนนะครับ ไฟหรี่นะครับ พอเปิดไฟหรี่มาครับ วงแหวน Devil Eye ก็จะติดนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ นี่ไฟเลี้ยวเป็นสเต็ปวิ่งนะครับ ลูกค้าได้ เปลี่ยนหน้าเลนส์ด้วยนะครับ ตัวนี้ ดับไฟเลี้ยวครับ พอดับไฟเลี้ยวก็จะ กลับมาเป็น daylight เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ไฟต่ำครับ นี่ไฟต่ำครับ ลูกค้าได้อัปเกรดไฟตัดหมอกเป็น LED ด้วยนะครับ แสงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราพามาชมแสงหน้าตัวรถนะครับ สูงครับ ดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ ฟิล์มของลูกค้า 60 นะครับ ตัวนี้ สูงครับ แสงนอกตัวรถและในตัวรถแทบไม่แตกต่างกันเลยครับทางร้านมีห้องซักไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจงานติดตั้งดีๆเนี่ยนะครับ ติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาครับ ขอบคุณครับ